ป้าตอนเนาะ
น้ำล้น
น้ำล้นเหลือ
ล้นเลย เอาไปละ
โอ้โห
ถึกอยู่ไหน โอ้ยบรรยากาศดีดีพี่น้องน้องคอนไม่ได้มาโดนละ นี่
มาเบิ่งจะดุ้งเขายังบ่
เบิ่งน้ำก็ขึ้นหอดฟังเลยพี่น้องขึ้นหอดตะฟัง
มาเนาะ เบิ่งเจาะเบิ่งให้
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสู่ทุกคนเด้อจ้าสบายดีตอนแรงพี่น้อง กะเปิดคลิปมามื้อนี้กะอยู่ทงไห่ทงนาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้น้องคอนสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งทงไห่ทงนาเพราะว่าน้ำน้ำขึ้นพี่น้องฝนตกหลายมื้อเลย น้องคอนมากับอีแม่พี่น้องมาสองคนกะ มี เอฟ ซี แล้วก็อ้าย พี่ๆเนาะเพิ่นเม่นมาว่าเขานาน้องคอนงามบ่มื้อนี้น้องคอนก็สิพามาเบิ่งเลย อันนี้แม่นเถียงน้องคอนเบิ่งพี่น้องน้ำนะขึ้นจนฮอดฮอดครัวเลย น้องคอนน่ะสิข้ามไปแต่อีแม่เราบ่กล้าข้าม
อืม
เดี๋ยวน้องคอนสิข้ามไปแล้วก็พาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็เลาะเบิ่งเขาน้องคอนว่างามบ่ ตะเว็นก็พอดีใกล้สิตกดินพี่น้อง อ้างามอีหลี ไป
ป้าทางไปนา น้องคอน เนาะ ฝนตกระยะจักมื้อละ ข้าม <laughs>
น้าไปอย่างสุรา
มาเลาะนาตอนแรงพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้องคอนพุ่นใส่น้องคอนมางมป่า <laughs> มากับว่าสิอันนั้นเบิ่งมันบ่มีทางไปเลย ท่วมเบิดทาง เบิ่งน้องคอนไปแล้วพุ่นต้องขึ้นคันไดลงคันไดนะพี่น้อง นี่ นี่ <laughs>
น้ำกายหอดอันทงนาหล่นเลย
ป้าตอนเนาะ
น้ำล้น
น้ำล้นเหลือ
ล้นเลย
อากาศเย็นๆตอนแรกเออเขาอเล็กถอกเลยเนาะ ถอกไปน้ำแล้ว
พ่อแม่ พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เนาะเห็นเพิ่นถามว่าเขาน้องคอน งามบ่เดี๋ยวน้องคอนกับอีแม่สิพาไปเบิ่งเลยพี่น้อง
เออ กระบอนงาม
บ่ได้ออกมาแต่โดนแล้วฝนตก
งามแน่บ่งามแน่นั่นล่ะเนาะ ไป ย่างกับน้องคอน
เบิ่งผู้พี่น้องน้ำล้นตะฝั่ง
อันนั้นมันอันนั้นแข่บ่
กระเป๋า กระเป๋า
<laughs>
ป้าเนาะน้ำไหลมาไปมาหาจับ ดูพี่น้อง
ตึกกระดุ้งได้
แม่นเขาตึกมือสาวนี่เต็มเลยไป เดี๋ยวพูดเลยพี่น้องอันนี้บ่แม่นหน้าเขาเด้อพี่น้องตัวนี้เด้อคุณหน้าเขา
เนี่ยมันคือปากแข่นี่นางอาจจะควัก
โหน้ำเสาะคันหน้ากระถึกพี่น้องเอ้ย
น้ำเด้อ
ข้ามไป ไป
ก็จะใส่เบ็ดปลา
บอกเออแบบนี้เขาจะใส่เบ็ด
ใส่เก็บ
บรรยากาศดีดีพี่น้องยามแลงอยู่ทงไห่ทงนาเบิ่งผู้ ท้องฟ้าก็งามงาม
น้องคนกับขาวขาว
ตอบกัน ตอบกันกับอัน อันนี้นะเขานี่เนาะ อุ้ยน้ำท่วมครัว
นะ
น้ำท่วมครัวขึ้นหอตะฝั่งเลย นี่ <laughs> น้ำท่วมแล้วพี่น้อง ป้าปลาซิวยิบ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 อยู่บ่มีสะดุ้ง อุ้ยแม่มีคนใส่มอง ใครใส่มองอันนี้ ฮะ
ใช่มองปลาเหรอ
ของไผ
จักแล้ว
ยอบ่
ขัวหักแล้วไปได้บ่
ยอบ่ มีมองมีน้องมีคนใส่มอง บรรยากาศตอนแรงๆพี่น้องเอ้ยงามงาม ไป ขามไป กล้าขามบ่
อืมไป
เบิ่งเดียวน้องคอนสิขามไปก่อน
จะไปกัน มันมีขุมได้ไหมคะ มีบ่ลูก ไปได้บ่
ได้
ไปลูกมันไปที่เราโทรศัพท์พักคนไปกันเลย
เด้นี่ แน่นอยู่ มีอันอันนี้พี่น้องมีมองพื้นใส่มองนี่ จึบจึบจึบหามาเลย คันตายกับน้องคอนตายก่อน <laughs> บ่มีคุ้มเออจะเหยียบใหม่เลย
นี่ขุมมันนี่เลิกๆแต่ หัวกะทิอันนั้นมาเลยโอ้ย
โอ้ยบรรยากาศดีดีพี่น้องน้องคอนไม่ได้มาโดนละ นี่
มาเบิ่งจะดุ้งเฮายังบ่
เบิ่งน้ำก็ขึ้นหอดฝั่งเลยพี่น้องขึ้นหอดตะฝั่ง
ยายเนาะ เบิ่งเจาะเบิ่งไห้เบิ่งนา
อ่ะ นี่นะน้องคอนเลยค่ะมาละกะ อุ้ย อันนี้มันไฮตากะพี่น้องเป็นแดงๆนี่มันบ่อยากเป็นเพราะว่าเราบ่ได้ไถบ่ได้ขานเราอันรกบ่หมดแล้วก็ปล่อยให้มันขึ้นเองเลย
ปีนี้มันค่อยไปได้
กาเรือเด้
บ่ค่อยอยากงามมันเป็นภาคแดงน้อยนึงเวลาเห็นบ่ใบแดง
แม่นปลายมันอยากแดง ป้าไปเบิ่งไกลๆปะ
ว่ามันแดงอยู่ใดโอ้มันจะตีกัน
อืมบรรยากาศดีดีพี่น้อง เสียแต่บ่มีหอย น้ำมันขึ้นเลยบ่เห็นว้าย ป้าน้ำขึ้นฮอดพี่ น้ำขึ้นฮอดตีนเสา ตีนเถียงเลย อืม นี่มันเถียงน้องคอนเนี่ยแหละ เถียงหน่อยน้องคอนเราจะขึ้นเถียงเลย เดี๋ยวน้องคอนสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง นะ
โอ้มาย่างอันนั้นกินละหอยเชอรี่บ่มีเนาะหอยเนาะ
หึ คันน้ำลงนี่สิเห็นหอยนะ
มาปิ้ง
โอ้น้ำปัก
เล็ดปิ้งกันยัง
พาพี่น้องไปหลอกเพิ่งทงไห้ทงนาเขา นี่มีคนมาใส่เบ็ด นี่เลย อุ้ยเขียด ได้เขียด <laughs> แต่บ่บ่ยุ่งดอกพี่น้องบ่บ่เอาดอก เพราะว่าเบ็ดเขา เขามาใส่อยู่ทงนาเขา นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ กะมันบ่อยากงามปานใดพี่น้องเพราะว่าเขานะแต่แถวนี้ คือกันหมดพี่น้องคือแบบมันติดผางหั้นนะนี่ปลายมันเป็นแดงๆแดงๆแบบนี้เลยแต่ละไหนะกะงามอยู่เนาะ มาแลมันหักสิงามดอก โอ้ยแม่ปีนเลย ปีนเถียง บรรยากาศดีดีพี่น้อง นี่ ทุ่งนาเขาละนี่นะ นี่ก็ขึ้นน้ำขึ้นเบิ่งผู้พี่น้องเอ้ยเพียงอันตะฝังพี่เลย สิปล่อยก็ปล่อยบ่ได้เพราะว่าน้ำอันในในอันห้องนี่มันก็อั่งอยู่มันก็อยู่ขึ้นมาเพราะทางหลุมพุ่นน่ะเขาน่าสิปิดหั้นนะ คันว่าเปิดปากเป่งสิเป่งออกก็ย้านแต่มันอยู่เข้าตื่ม <laughs> ไปพี่น้องเราไปนั่งดินอยู่เถียง <laughs> กะมื้อนี้น้องคอนกะมีโอกาสได้ออกมานาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า แต่ละมื้อน้องคอนก็อยากออกมาเบิ่งหั้นแหละเพราะว่า อีแม่ว่าว่าน้ำท่วมนาแล้วเว้ามื้อวานนี้น้องคอนอยากออกมาแต่มื้อวานนี้แต่ว่าฝนตกพี่น้องตกหมดมื้อน้องคอนก็บ่ได้ถ่ายคลิปมื้อวานนี้นะ มื้อนี้น้องคอนก็เลยถือโอกาสพาพ่อแม่พี่น้องออกมา ออกมาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาน้องคอนว่าข้าวน้องคอนงามบ่กะ ก็งามอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าเสียแต่ว่าคล้ายๆคือมันแบบติดหากหั้นนะพี่น้องมันแบบที่เป็นอะไรเกาะ ปลายมันสีแดงๆคล้ายๆคือมันตายหั้นนะพี่น้องคือมันเป็นเป็นเพลี้ยว่าซี่ซะเนาะ พู้ อีแม่ไปตึกสะดุ้งทางหลังเดี๋ยวน้องคอนจะหน่อยน้องคอนสิพาไปเบิ่ง <laughs> ฮะได้อยู่วะไปพี่น้องไปเบิ่งอีแม่ตึกสะดุ้งโอ้ได้อยู่ได้เพิ่นวะเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเราตึกลองเบิ่ง
อ่ะน้องคอนไปยอดจะดุ้งโอ้ยปลาปลาไปหมดแล้ว <laughs> ปลาไปหมดแล้วยอดจะดุ้งปลาไปหมดแล้วจะไปซูนอ่ะนะ
โอ้ยได้อยู่
ได้อยู่บ่ละ
เสียดายบ่ได้ถือแนวใส่มาเนาะ
บ่เอาดอกตึกเบิ่งโอ้ได้เนาะตัวใหญ่อยู่เนาะ
ได้ตัวบักใหญ่
เออปลาซิว
ได้อยู่ได้อยู่กูแหละจะอยู่บนเก่า
มันขาด
มันจะเห็นหมด
มันขาดหลาย โอ้ปลาหลายแท้ตึกเบิ่ง
ตึกลองเบิ่งพี่น้องเฮาบ่ได้ถือแนวมาใส่เลย
<laughs>
อยากลองเบิ่งว่าสิมีปลาบ่คันมีแล้วมื้อมื้อแลงฝนตกมื้ออื่นน้องคอนสิอันมาตึกเบิ่งพี่ปลาขึ้นนางนางท้ายอสะดุ้งหญ้าบาดขาพี่น้องเอ้ยงุนมาเลยตามมาแล้วโอ้
โอ้
ถึกอยู่ไหน
ถือบ่ละ
เทื่อละสองสามตัว
<laughs> บ่เป็นเอา
บ่
ก็อย่าแหละบ่เอาเฮ้ยตึกเบิ่งติตึกลิ้นติ
ตึกเล่นกวนปากเอา
ออก ออกกำลังกายตอนแลง
พอละเอาพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้เนาะน้องคอนกับโบมีหยังหลายพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งทงไห่ทงนากะบ่ได้ออกมาดนเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> กะสิพากันกลับแล้วบัดนี้กะตึกสะดุ้งกะได้อยู่พี่น้องแต่ว่าเราบ่ได้เอาหยังมาใส่หั้นนะลองเบิ่งซื่อๆถึกอยู่บ่ป้าหลายแท้ได้อยู่พี่น้องมื้ออื่นมื้อแลงถ้าฝนตกอีกน้องคอนสิมาตึกสะดุ้งคันน้ำมันนั่นบ่ลงก่อนเนาะบรรยากาศดีดีพี่น้องเบิ่ง <laughs> เอาพี่น้องกายสำหรับคลิปนี้น้องคอนก็ได้ขอลาไปก่อนเด้อฝากติดตามช่องน้องคอนสาวลาวหน่อยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี